เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่าห้าไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา วันนี้เลือกรถสองคันมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ TOYOTA ALTIS CNG ทั้งคู่เลย CNG ทั้งคู่เลยนะครับจากโรงงานเลยนะฮะใช้งานได้สองระบบนะครับ CNG จากโรงงานประหยัดเหลือเกินน้ำมันก็ได้แก๊สก็ได้นะครับนะฮะใครชื่นชอบรถแนวนี้วันนี้มาดูคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับนะฮะปีสิบแปดเพิ่งเข้ามาเลยคันขวามือของผมปีสิบสี่นะครับนะครับ ต่างกันประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับนะเอาคันนี้ก่อนเลยนะครับ รถคันนี้ปีสิบแปดไมล์น้อยมากไมล์แปดหมื่นกิโลไมล์แปดหมื่นกิโล สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาท สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทรถปีสิบแปดไมล์แปดหมื่นกิโลแท้ๆนะครับเพื่อนๆครับนะเลขทะเบียนนี้เลยนะครับเพื่อนๆฮะนะครับ เก้าเก้าเลยนะเลขสวยด้วยสามหนึ่งเก้าเก้านะครับนะฮะ เหลือเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับเพื่อนๆครับใช้ได้งานได้สองระบบ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับอาหมุนหนึ่งรอบนะครับคันนี้ผ่อนเดือนหนึ่งก็ประมาณ หกพัน บาทเองนะครับ ผ่อนเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นเองเพื่อนๆมาซื้อได้เลยนะครับใหม่มากๆสภาพสวยสุดๆเลขไมล์ต่ำมากๆเลยนะครับ แปดหมื่น กิโลแท้ๆนะฮะ แปดหมื่น กิโลแท้ๆนะครับเพื่อนๆครับนะครับสวยสุดๆไปเลยนะครับใครสนใจมาเอาเป็นมาจับประจองเป็นเจ้าของเลยนะครับ TOYOTA ALTIS CNG นะฮะไม่เคยชนนะครับ รถสวยมากนะครับรับประกันให้คุณหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโล หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ Toyota CNG นะครับจากโรงงานเลยนะครับภายในใหม่เหมือนป้ายแดงเลยเพื่อนๆครับได้เบาะหนังสีดำด้วยสวยงามเหลือเกินนะครับดำตัดครีมนะฮะ สวยเหลือเกินนะครับ ผ่อนเดือนละ หกพัน บาทคันนี้นะฮะแปดสิบสี่งวดนะครับ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเองนะครับ ใครสนใจนะมารับ ไปได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทผ่อนเดือนละ หกพัน บาท รับประกันว่าใหม่มากๆเลขไมล์แท้ๆนะฮะ แปดหมื่นห้าพัน กิโลแท้ๆเลยนะครับเพื่อนๆครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่อึดถึกทนมากๆเลยแล้วก็น่าใช้จริงๆนะครับ นะไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ มีใบรับประกันจากเรานะฮะว่าไม่มีชนหนักที่คว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอมาย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมใหม่แท้โอนได้สมทราบจดทะเบียนนะครับทุกอย่างดีหมดเลยคันนี้ กิ๊บกิ๊บเลยนะครับแผ่นกันความร้อนอยู่ครบถ้วนเลยนะครับเพื่อนๆครับสวย CNG จากโรงงานเลยนะครับ เป็นรถที่ อึดถึกทนนะฮะแข็งแรงทนทานใช้งานหนักซื้อง่ายขายคล่องราคาไม่ตกประหยัดน้ำมันศูนย์บริการเยอะไหลถูกเครื่องทนนะครับ นะฮะ ใช้ได้งานได้สองระบบจากโรงงานนะครับไม่ใช่ไปติดตั้งแก๊สเองนะอันนี้ CNG จาก Toyota เลยนะครับจากโรงงานเลย รถไม่เคยชนเลยนะครับ มีใบรับประกันให้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีปิดเครื่องต่อใหม่ย้อมแมว ไฟไหม้น้ำท่วมไม่แท้โอนได้ผมค่าจดทะเบียนนะครับกล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านดูรถไม่เป็นท่านสามารถซื้อรถกับผมได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากว่า สามสิบ ปีเราซื้อขายรถมากว่า สามหมื่น คันแล้วเราเป็นมืออาชีพทางด้าน รถยนต์มือสองอย่างแท้จริงให้เพื่อนๆปลอดภัยมั่นใจแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับและผ่อนเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องดาวเลยนะครับฟรีดาวเลยนะครับไม่ต้องใช้เงินเลยออกรถเลยนะครับ หกพัน บาทนะครับมาคันที่สองนะครับคันนี้ก็สวยมากๆเลยนะครับ CNG นะฮะจากโรงงานเช่นกันตัวเดียวกันเลย หนึ่งจุดหก อี นะครับป้ายแดง เก้าแสน วันนี้เหลือเพียงแค่นะครับ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเองนะครับถูกกว่าแสนหนึ่ง เราลดปีสิบสี่นะฮะ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทผ่อนเดือนละ สี่พันห้าร้อย บาท ผ่อนเดือนละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เลขไมล์แสนเก้าหมื่นกิโลนะครับรถปีสิบสี่รุ่นเดียวกันเลยนะครับ รถปีสิบสี่นะครับได้สีน้ำตาลสวยมากนะฮะเพื่อนฮะ นะใครอยากได้มาไปเลยนะครับ เลขไมล์แสน เก้าหมื่นกิโลมั้ง เลขไมล์แสนเก้าหมื่นกิโลนะครับเพื่อนๆครับรถตัวนี้ไม่ต้องคิดมากนะไมล์เยอะก็ยังใช้ดีอยู่นะครับเพื่อนๆครับ นะเพราะว่าไมล์มัน ไมล์มันเยอะแต่มันใช้ดีนะครับเพื่อนๆฮะอึดถึกทนให้เปิดฝาโปรง อึดถึกทนนะฮะแข็งแรงทนทานใช้งานหนักนะครับเพื่อนๆครับ รถสวยมากนะฮะน่าใช้น่าเป็นเจ้าของนะครับ นะเพื่อนๆมาจับประจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับรถสวยมากเลยนะเพื่อนๆฮะสวยมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆท่านไหน นะครับสนใจมาเป็นเจ้าของได้เลยนะครับภายในก็ใหม่สุดๆไปเลยนะครับ นี่มายังไม่สปาเลยฮะสปาไม่ทันยังใหม่ขนาดนี้เลยเพื่อนๆฮะ นะฮะ รถสวยจริงๆนะฮะได้เบาะหนังด้วยนะครับเพื่อนๆฮะ ภายในใหม่ภายนอกใหม่กิ๊บเลยเบาะเบอร์ไม่ขาดเดี๋ยวสปาให้สวยงามเลยเพื่อนๆฮะ ห้องเครื่องสวยน่าดูน่าชมน่าใช้นะครับ นะโอ้โหรถน่าชมน่าใช้ รถสวยมากเลยนะครับเพื่อนฮะ ได้สีนี้ด้วยสีแบบ สีเขาแบบ สีน้ำตาลโอ้โห
น้ำตาลอมนม
น้ำน้ำตาลแบบออกคลาสสิกนะฮะเพื่อนๆฮะ เท่เท่มากๆนะคานหน้าร่องรอยรูเดิมหมดนะฮะเพื่อนๆฮะสวยงามมากนะครับ ไม่เคยชนแน่นอนมีใบรับประกันให้นะครับ ซื้อรถที่เราดียังไงเราออกใบรับประกัน ซื้อคืนให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ผ่อนเดือนละ สี่พันห้าร้อย บาท ก็เป็นเจ้าของได้เลยนะครับผ่อนเดือนละ สี่พันห้าร้อย บาทรถปีสิบสี่นะฮะ สี่พันห้าร้อย บาทสวยมากนะครับเครื่องยนต์แน่นปึกเลย ใช้ได้อีกเป็นล้านกิโล รุ่นนี้นะใช้ได้รถเป็นล้านกิโลไม่ต้องซ่อมนะครับเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆจริงๆ ถ้าเป็นรถแท็กซี่เหลือคันหนึ่งไม่ถึงแสนแล้วเพื่อนๆนะนะครับ แต่รถพวกนั้นอย่าไปซื้อเลยฮะปัญหามันเยอะนะเพราะว่ามันวิ่งมาเป็นล้านกิโลมันกอใหม่มานี่ขายเลขไมล์แท้ๆเป็นรถบ้านจริงๆ ทั้งสองคันนี้เป็นรถบ้านจริง ๆ เป็นรถ เป็นรถเรียกว่าไมล์แท้ๆเป็นรถไม่เคยเป็นแท็กซี่มาก่อน ไม่ได้เป็นรถสาธารณะมาก่อน เป็นรถบ้านจริง ๆ เพื่อนๆครับ มาดูเล่มทะเบียนสีฟ้าตัวจริงได้เลย มันพิสูจน์ได้นะครับเพื่อนๆครับมันพิสูจน์ได้นะครับบางคนไม่ชอบไปไฟฟ้าก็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 ยังเอารถอย่างนี้อยู่ บางคนบอกว่าเฮ้ยอยากจะใช้รถน้ำมันว่ะ แต่ว่าแม่งกินน้ำมันไม่ไหวว่ะขับไม่ไหว นี่แหละฮะคือทางออกที่ดีเลย สอง ตัวนี้นะครับ น้ำมันก็ได้ ซี เอ็น จี ก็ดีนะฮะซึ่งโคตรประหยัดเลยเพื่อนนะโคตรจะประหยัดเลยนะฮะใช้ได้ สอง ระบบและ ซี เอ็น จี ที่ดีที่สุดคือ ซี เอ็น จี ที่มาจากโรงงานเลย มีวิศวกรรับรอง มีโตโยต้ารับรองให้นะครับนะอันนี้คือโตโยต้ารับรองให้ทั้งคู่เลยนะครับ เป็น ซี เอ็น จี จากโรงงานโตโยต้าเลยนะครับ ไม่ได้มาติดตั้งข้างนอกเองนะครับเพื่อนๆครับนะอันนี้คือ TOYOTA ALTIS ซี เอ็น จี จากโรงงานเลยนะเอานะฮะ เอ็น จี วี จากโรงงานนะครับนะและวันนี้ สอง แบบ สอง สไตล์ให้ท่านเลือกง่ายๆนะง่ายๆ สั้นๆ สบายๆ เท่ๆนะครับนะประหยัดน้ำมันคุ้มค่าเบาราคา แล้วก็เป็นทางออกนะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งกับสำหรับคนที่ชื่นชอบรถยนต์มือสองแล้วกันนะครับ